ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวสินค้าตัวหนึ่งครับ ก็เข้ากับยุคโควิดนะครับ อันนี้จะเป็นโครงหน้ากากครับสำหรับใส่กับหน้ากากอนามัย กันเวลาพูด แล้วหน้ากากมันผุบๆเข้าผุบออกอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ให้หายใจสะดวกขึ้นมากขึ้นอีกหน่อยครับ เป็นโครงให้มันทรงรูปเป็น 3D ลักษณะนี้ อันนี้เป็นแพ็ค 5 ชิ้นนะครับ ในถุงหนึ่ง ด้านในก็แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> นี่ครับ เป็นทรงคล้องไว้ อันนี้ด้านข้างมันก็จะมีตัวล็อกคู่กับตัวหน้ากากอนามัยนะครับ ก็เสียบเข้าไปล็อกตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไป ซึ่งตัวนี้มันก็จะล็อกได้อยู่ในระดับหนึ่งครับสำหรับการแบบใช้ชีวิตประจำวันปกติไม่ได้พูดมาก แต่ถ้าเกิดใครต้องพูดมากๆเยอะๆเนี่ยในการบรรยายอะไรสักอย่างก็อาจจะเอาสกอตเทปใส่แปะตรงตัวล็อกซะหน่อยเนี่ยครับมันก็จะขึ้นโครงอยู่อย่างนี้ตลอด แล้วก็สวมเข้าที่หน้าเราลักษณะนี้ ก็อันนี้ก็มันก็สามารถทำความสะอาดใช้ซ้ำได้ตลอดนะครับ ค่อนข้างทนนะครับหลังใส่มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ยตรงโครงก็จะขึ้นโครงมาตลอดนี่ครับรับไว้ ด้านข้างเนี่ยด้านข้างมันก็จะยังปิดสนิทอยู่ไม่ได้เพเยอเพราะว่าไม่มีอะไรค้ำครับเวลาพูดมันก็จะมีโครงค้ำอยู่ ไม่ต้องผุบเข้าผุบออก การล้างก็ใช้เป็นน้ำเปล่าหรือว่าน้ำสบู่ครับล้างได้ปกติเลยใช้ซ้ำได้ตลอด หรือใครมีพวกสเปรย์แอลกอฮอล์ก็พ่นได้เลยครับ ถ้ามีหัวสเปรย์อันนี้ผมมีเป็นหัวฉีดธรรมดาครับก็ฉีดเข้าไปแล้วก็ทิชชู่เช็ดซับให้แห้งลักษณะนี้นี่ครับ ก็ทำความสะอาดง่ายๆ ตัววัสดุก็ทำมาจากซิลิโคนนะครับ ค่อนข้างอยู่ตัว แต่ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะบาดปากบาดแก้มนะครับ เพราะว่าตรงมันจะทำโค้งเป็น curve รับ โค้งมนไว้ โค้งมนทุกทิศทางครับ ขอบล่างขอบบนอย่างนี้เลย ก็ค่อนข้างโอเคเลยงานเรียบร้อยดี ก็ทำให้เวลาใส่ไม่รู้สึกระคายเคืองอะไรมากมายครับ ไม่ต้องกลัวเป็นรอย โอเค ค่อนข้างโอเคนะ ครับ อันนี้ก็เป็นรีวิวตัวสั้นๆสำหรับตัวตะแกรงกันหน้ากากครับ Mask Bracket นะครับ ก็สินค้ามีพร้อมส่งทันทีครับ ใส่สนใจก็สอบถามกันได้ ใครอยากที่ใครต้องการความการคลายอึดอัดจากการใส่หน้ากากเงี้ย ก็ตัวนี้ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งครับ ก็สามารถทำให้เราใส่ได้ตลอดวัน ใครชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ